สวัสดีครับ วันนี้นะครับมีภารกิจจะไปส่งปลาที่บ้านลูกค้าครับ ซึ่งบ่อนี้มีเจ้าแพนด้าอยู่ด้วยนะครับ วันนี้จะพาไปชมพัฒนาการของแพนด้าแล้วก็เราเพื่อนๆเขาในในบ่อนะครับว่าจะโตขึ้นขนาดไหนบ่อนี้ปลาทุกตัวนั้นเป็นปลาของ Thaicarp ครับ มาถึงบ่อแล้วครับ แพนด้าอยู่ในบ่อนี้ครับเราอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับเพราะตอนนี้แพนด้านั้น โตเต็มที่แล้วตอนนี้เป็นตัวดำทั้งตัวแล้วครับที่เห็นว่าไอ้ที่ขาวๆอยู่เดี๋ยวจะตักให้ดูนะครับ ส่วนตอนนี้ขออนุญาตปล่อยปลาก่อนครับจำได้ไหมครับปลาตัวนี้ที่น้องชว่าเป็นคนรักษา สำหรับปลาตัวนี้นะครับเป็นปลาที่ผมไปซื้อจากสกายฟิชฟาร์มมาเมื่อ สอง ปีที่แล้วครับตอนนั้นนำเข้ามาแบบนิสัยนะครับปลาตัวนี้มีอาการป่วยในการนอนจมก้นบ่อแล้วก็มีการโจนทะยานพุ่งขึ้นมาแบบคล้ายๆแบบเหมือนจะเป็นปลาซิงค์ครับแต่ว่าพอได้มาเช็คอาการแล้วปลาไม่ได้ซิงค์ครับเนื่องจากบ่อนี้นั้นอยู่ไม่ห่างไกลจากฟาร์ม Thaicarp นะครับได้ให้ความช่วยเหลือโดยการนำปลากลับมาที่ฟาร์ม Thaicarp แล้วก็มาพักทำการรักษาโดยที่มีคุณหมอตัวน้อย ช่วยรักษาในครั้งนี้ครับ ผ่านไปหลายวันหลังจากทำการรักษาครับปลาก็หายเป็นปกติครับไม่นอนก้นบ่อว่ายน้ำปกติกินอาหารร่าเริงว่ายเข้าฝูงซึ่งตอนนี้ น้องก็พร้อมที่จะกลับไปอยู่บ้านแล้วครับ ตามป้าน้องไปเลย ก็มาอยู่กับเพื่อนเขาละ เดี๋ยววันนี้ทำการนะครับเช็คสุขภาพปลาแล้วก็เดี๋ยวจะตักปลาขึ้นมา วัดไซส์ด้วยครับ ในนี้มีปลาที่เป็นปลานิไซ นะครับที่ไปญี่ปุ่นรอบที่แล้วมาลงแล้วก็มีปลาที่เป็นนิไซของปีนู้นนะครับตอนนี้ก็ขึ้นอายุเป็นซันไซ ทีนี้ปลาที่อายุมากที่สุดเราจะบอกซึ่งจะเป็นปลาสี่ปีนะครับ ปลายอนไซเดี๋ยวมาดูกันครับว่า มีไซส์ขนาดไหนเห็นตัวยักษ์นะครับปลาสาไก่นะครับเดี๋ยวตักขึ้นมาให้ดูครับอ๋อแล้วในนี้มีชากอยตัวหนึ่งที่เป็นปลาตาเตกอยเลย ที่เป็นปลาเอานำเข้ามาแบบนิไซเมื่อ เมื่อ เมื่อปีก่อนนะครับหมายความว่าปี สองปีที่แล้วอ่าเดี๋ยวมาดูครับว่าตอนนี้ไซส์ขนาดเท่าไหร่ไอตัวนี้นะครับ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณปี สองพันยี่สิบสอง ครับ หรือว่าประมาณ สอง ปีที่แล้วนะครับ ผมได้มีโอกาสเดินทางไปที่สกายฟิชฟาร์มแล้วก็ได้ไปซื้อปลานิไซก็ได้เจ้าแพนด้านะครับมาคือปลาตัวนี้ครับเห็นว่าลักษณะของเขานั้นคล้ายๆกับว่ามีตาสีดำแล้วก็ลำตัวสีขาวเหมือนแพนด้านะครับก็เลยตั้งชื่อว่าแพนด้า แล้วก็รวมไปถึงนอกจากปลาตัวนี้นะครับก็ยังได้ปลาตัวหนึ่งที่เป็นปลาสายพันธุ์ชากอยนะครับปลาทั้งหมดนี้เป็นปลาตาเตกอยที่จริงๆแล้วทางสกายฟิชฟาร์มนั้นจะเก็บทำขึ้นมาเป็นปลาสามปีนะครับและผมก็ได้ทำการนำเจ้าแพนด้าแล้วก็ชากอยกลับมาที่เมืองไทย สองตัวรวมไปถึงณเวลานี้ปลาทั้งสองตัวนี้ก็อยู่ในบ่อนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูพัฒนาการไปพร้อมๆกันครับว่า ปลาสองตัวนี้ โตขึ้นมากน้อยขนาดไหนครับจากไซส์ตอนนั้นก็ประมาณสักห้าสิบกว่าเซนกว่าๆครับ ขึ้นมาแล้วครับน้องแพนด้าครับโอ้โห หุ่นบลักกักมากครับปลาตัวนี้นะครับเป็นปลา ที่เคนทาโร่นะครับจำได้ไหมครับ เก็บไว้ตอนนั้นสองตัว มีแต่ตัวแพนด้าของผมตัวนี้ก็อีกตัวหนึ่งที่เคนทาโร่เก็บไว้นะครับไม่รู้ว่าป่านนี้ขายไปน่าจะขายไปแล้วครับ ปลาตัวนี้ได้มาอยู่ที่บ่อนี้นะครับ ตอนนั้น เขาไม่ได้สีเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวมีขึ้นภาพเก่าให้ดูครับตอนนี้เหลือเม็ด ดำมีเม็ดขาวหนึ่งเม็ดคือตรงนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเดี๋ยวสักพักก็จะดำหมดทั้งตัว โอ้ยแล้วรอบหน้าสงสัยต้องส่งเข้างานประกวดแล้วครับ สวยมากๆ ไซส์ตัวนี้น่าจะเท่าไหร่ เราลองวัดไซส์ดู คร่าวๆนะครับ ดำนี่โอ้โห ดูคุณภาพดำของแพนด้าครับ ยอดครับ มารับกักเลยตอนนี้ ไซส์อยู่ที่เดี๋ยวนะครับรอดูหางก่อน เกือบเกือบโอ้แปดสิบเซนแปดสิบกว่า ว่าแปดสิบเป๊ะแล้วครับ แปดสิบเซน แล้วอันนี้ผมไม่ได้วางยาสลบเขานะครับเดี๋ยวจะปล่อยเขากลับลงบ่อไม่อยากจะรบกวนเขา ได้มาเจอกันอีกครั้งครับจากสองปีที่แล้วที่ไปเอามาจากสกายฟิชฟาร์มนะครับ อ่ะป้าน้องปล่อยเขาเลย วัดตัวต่อไป งงอยู่ โอเค อีกตัวนะครับเป็นชากอยนะครับ ปลาตัวนี้มีการฝังชิปไว้ด้วยนะครับ ที่ข้างลำตัว แต่ว่าเราไม่มีเครื่องสแกนชิป ลองระวังนิ้วนะ ตัวนี้นี่ เกินแปดสิบเซนแน่นอนครับ เป็นปลาอายุ ถ้านับตอนนี้ก็ ยอนไซครับถ้านับตอนนี้จริงๆก็เรียกว่าเป็นปลาซันไซครับหรือว่าอาเกะซันไซคือปลาที่กำลังจะเข้าไปสู่ยอนไซปลาสามขวบที่กำลังจะขึ้นไปสู่สี่ขวบ ใหญ่มากครับ ใหญ่แล้วก็สวยด้วยครับเป็นปลาสำหรับเกรดโคโคโช เดี๋ยวลองวัดไซส์ดู กระมังนี้เส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งเมตรนะครับ เดี๋ยวจะลองวัดไซส์ดูครับ ปลาสามปีครับจากซาไกฟิชฟาร์ม แม่เขาชื่อว่าโกโอชิบะ โกโอชิบะนะครับ พอดีไม่ได้วางยาสลบทำงานยากนิดนึงอ่ะป้าหน่องรอดูหางนะเดี๋ยวจะอันนี้จะเอาหัวให้ชิด ตอนนี้เราดูปลายหางโอ้
แปดห้า
แปดสิบห้าเซนแปดสิบห้ากว่า แปดสิบห้าเซนครับปลาสามปี นี่ครับซาไก่ดูผู้กิลินครับสวยเลย สวยมากๆอ่ะ สุดยอดครับโตได้อีกยังโตได้อีกครับดูข้อหางครับ เดี๋ยวตักปลาที่ใส่ขึ้นมาดูด้วย สุดยอดเต็มกระมังเลย สมบูรณ์ทุกอย่าง เกล็ดสวยมาก สมบูรณ์มากพร้อมประกวดเลย สำหรับปลาตัวนี้นะครับเป็นปลาที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในบ่อนี้ครับ เป็นปลาจากโอยาม่าคอยฟาร์ม อยู่ไม่ห่างจากสกายฟิชฟาร์มในปีที่แล้วผมก็มีโอกาสได้เดินทางไปที่โอยาม่านะครับถึงสองครั้งนะครับและนี่ก็เป็นผลิตผลของโอยาม่าคอยฟาร์มตอนนี้ปลามีอายุที่สี่ปีนะครับเดี๋ยวมีไซส์ขนาดที่เท่าไหร่ เราไปวัดกันครับตอนนี้ลองเทียบเทียบดูคร่าวๆนะครับ กระมังใบนี้มีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่หนึ่งเมตรเมื่อเทียบกับตัวปลาคิดว่าปลาตัวนี้มีไซส์อยู่ที่เท่าไหร่ครับ ตัวปลานั้นมีความสมบูรณ์มากนะครับแล้วก็ยังสามารถที่จะเจริญเติบโตไปได้มากกว่านี้แบบสบายๆเลยครับ เอาปลาออกนะ
ค่ะ
เราดูนะครับว่าไซส์เท่าไหร่นะครับอ่ะพอแล้วพอแล้วน้ำน้อยไป ก็ลองดูห่างนะโอ้โหใหญ่มากครับเทียบกับมือผม จะได้วันนี้เชื่อว่าไม่ได้มาด้วย
แป๊บนึงแป๊บนึงเลย เก้าสิบ
เก้าสิบเท่าไหร่ ดีๆดูดีๆใจเย็นๆใจเย็นๆผมเมตรหนึ่งแล้วป่ะเนี่ย
เก้าสิบกว่า เม็ด
เมตรหนึ่งป่ะเนี่ย
เม็ดนึงอ่ะ
ฮะ ถ้าถ้าถ้าชนนู่นก็เดี๋ยวเดี๋ยวให้หัวชนก่อน ไม่น่าจะครบเมตรนะเอาเลย แป๊บนึงแป๊บเอาน้ำใส่อีกนิดนึง โอเคลูกโอเคโอเค ปึ๊บ ปึ๊บ ดูห่างนะครับ ก็เอากดเกือบเกือบเมตรนะ เสียดายนะครับลืมเอายาสลบมานะครับ รอน้องแป๊บนึงก่อน โคกูตัวนี้นะครับเป็นโคกูที่นำเข้ามาแบบนิสัยนะครับ ครั้งที่ไปเอาปลาที่ญี่ปุ่น แต่รู้สึกว่าวอลลุ่มนั้นยังยังบางไปหน่อย แต่ก็โดยส่วนรวมก็โตดีครับ วอลลุ่มยังดูบางไปนิด สำหรับมารุเต็งโคกูตัวนี้นะครับเป็นปลาที่นำเข้ามาแบบนิสัย เมื่อตุลาปีที่แล้วนะครับที่ผมบินไปที่สกายฟิชฟาร์มแล้วก็ได้นำเข้ามาซึ่งจะมีโคกูตัวนี้แล้วก็สันเกตัวหนึ่งครับ ซึ่งณเวลานั้นครับฟอร์มของตัวโคกุนั้นจะเด่นกว่าปลาตัวซันเก้นะครับแต่ว่าวันนี้รู้สึกว่าพอตักปลาขึ้นมากลายเป็นว่าตัวโคกุนั้น volume ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับรู้สึกว่าปลาจะผอมไปหน่อยแต่โดยรวมนั้นสุขภาพปลาก็ยังดูโอเคปกติดีครับแต่ก็ต้องมาดูกันต่อไปครับว่าปลาตัวนี้จะเจริญเติบโตไปได้มากกว่านี้หรือไม่นะครับ แต่เดี๋ยวเรามาลองดูตัวซันเก้กันดูครับซันเก้ตัวนี้ตอนที่อยู่ที่สกายฟิชฟาร์มนะครับในคลิปนะครับเป็นตอนที่ปลาขึ้นมาจากบ่อดินที่สกายฟิชฟาร์มนะครับตัวโฮกุนั้นจะเด่นกว่าตัวซันเก้นะครับดูเหมือนว่าซันเก้จะ drop กว่าแต่เดี๋ยวครับเดี๋ยวมาดูว่าณเวลานี้ตัวซันเก้มีพัฒนาการยังไงบ้างครับ โอ้ย สุดยอดครับตัวนี้ ตอนแรกตอนที่ตอนที่เป็นนิไซนะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่ drop กว่าตัวโคกุนะครับ แต่พอมาลงอยู่ในบ่อเลี้ยงของท่านผู้เรียนนะครับตอนนี้นะครับ ปลาซันเก้ตัวนี้ เป็นปลาคุณภาพแล้วเป็นปลาที่สวยมากๆครับตัวนี้สวยกว่าโคกุยครับแล้วก็ใหญ่กว่าด้วยนะครับ volume volume คือ มาเต็มเลย สวยมากครับตัวนี้ ซันเก้ครับจากสกายฟิชฟาร์ม นำเข้ามาที่เมืองไทยแบบนิสัยนะครับ ไซส์ตอนนี้ประมาณเจ็ดสิบกว่า สวยมากๆ ลองตักซันเก้อีกตัวขึ้นมาให้ชมนะครับเป็นซันเก้ที่เป็นเกรดคุณภาพแต่ปลาตัวนี้ตอนนี้มีแดงขึ้นที่ตรง ปากนะครับอาจจะต้องมีการเก็บแดงแล้วก็รวมไปถึงต้องเพิ่ม volume ปลามากกว่านี้ครับตอนนี้ปลายังดูผอมไปนิดนึงครับ ก่อนจะกลับครับขอตักปลาขึ้นมาดูอีกตัวหนึ่งครับเป็นคาราชิจากสกายฟิชฟาร์มซึ่งคาราชิตัวนี้จะมีอายุเท่ากับเจ้าแพนด้านะครับไซส์ก็รู้สึกว่าจะใหญ่กว่าแพนด้านิดนึงนะครับแพนด้านั้นแปดสิบเซนตัวนี้ก็น่าจะประมาณสักแปดสิบกว่าๆไม่เกินแปดสิบห้าครับ แล้วก็เดี๋ยวในเดือนตุลาคมนี้ครับผมจะเดินทางไปที่สกายฟิชฟาร์มเพื่อที่จะไปซื้อปลานิสัยนะครับซึ่งฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลแรกที่สกายฟิชฟาร์มนั้นมีการขายปลาที่เปลี่ยนไปจากทุกๆปีครับเนื่องจากว่าเขาเป็นฟาร์มระดับโลกนะครับและก็เป็นฟาร์มปลาคาร์ฟที่ทั่วโลกนั้นต้องการปลาจากฟาร์มของเขานะครับจึงทำให้ปริมาณปลาของเขานั้นมีจำนวนจำกัดเพื่อที่จะจำหน่ายออกสู่ท้องตลาดนะครับทำให้ในปีนี้นั้นจะมีข้อแม้ในการซื้อปลาข้อแม้นั้นคืออะไรเดี๋ยวคงต้องติดตามชมในตอนที่ผมไปที่สกายฟิชฟาร์มนะครับ และสำหรับท่านใดที่สนใจอยากได้ปลาคุณภาพจากสกายฟิชฟาร์มที่เป็นปลาอายุนิสัยขึ้นมาจากบ่อดินสดใหม่ สามารถติดต่อสอบถามรวมไปถึงการออเดอร์ปลาผ่านทางผมได้โดยตรงครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางเบอร์โทร ทางไลน์ส่วนตัวหรือทางข้อความในเพจ Facebook นะครับ ตุลาคมนี้เจอกันแน่นอนครับซาไก่ฟิชฟาร์ม